สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาทำปอกใส่แก้วน้ำเยตินะคะ แบบนี้เลยค่ะ ขนาดมาตรฐานนะคะ ก็จะมีความสูงอยู่ที่ 20 เซนติเมตร ขอบปากที่ 10 เซนติเมตร แล้วก็หูหิ้วอยู่ที่ 30 เซนติเมตรนะคะ วันนี้ก็จะมาใช้เส้น2สีนะคะ แบบนี้เลยค่ะ สีเขียวกับสีเทานะคะ มาดูเส้นพลาสติกนะคะ เราก็จะจัดเป็น 3 ชุดนะคะ ชุดที่ 1 จะมีความยาวอยู่ที่ 70 เซนนะคะจำนวน 6 เส้น ชุดที่ 2 จำนวน 6 เส้นเหมือนกันนะคะ ความยาวอยู่ที่ 70 เซนนะคะ ชุดที่ 3 ความยาวอยู่ที่ 60 เซนนะคะจำนวน 16 เส้นนะคะ แล้วก็บวกเส้นปิดขอบปากแก้ว ที่มีความยาว 60 เซนนะคะ อีก 1 เส้นนะคะ แล้วก็จะมีตัวหนีบผ้าประมาณ 4-5 ตัวนะคะ มาเป็นตัวช่วย เริ่มด้วยเรียงเส้นชุดที่ 1 แบบนี้เลยนะคะจำนวน 6 เส้นนะคะ จากนั้นก็ให้ยกเส้นเว้นเส้นนะคะ แล้วก็นำเส้นชุดที่ 2 นะคะ มาสานขัดไว้ แล้วก็ยกสลับเส้นเว้นเส้นนะคะ แล้วก็นำเส้นชุดที่ 2 มาสานขัดไว้ให้ครบทั้งหมด 6 เส้นเลยนะคะเมื่อสานครบทั้ง 6 เส้นแล้วนะคะ ก็เรียงเส้นให้ชิดติดกันนะคะ จากนั้นก็พับเส้นนะคะ เข้ามาล็อกไว้กับตัวแผงทั้งสองด้านเลยค่ะ แล้วก็นำตัวหนีบผ้านะคะ มาหนีบไว้ที่มุมทั้ง3มุม หรือว่าจะหนีบทั้ง4มุมเลยก็ได้นะคะจากนั้นก็ให้นำเส้นชุดที่3นะคะ มาสานขัดไว้นะคะ โดยการยกเส้นเว้นเส้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็นำเส้นชุดที่3มาสานขัดไว้ วิธีการสานเส้นชุดที่3นะคะ ก็ให้เลื่อนเส้นนะคะ มาทางด้านซ้ายมือนะคะ ให้เหลือเส้นด้านขวามือประมาณ15 เซนนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้สานต่อไปเรื่อยๆ จนครบทั้งหมด 16 เส้นเลยนะคะ ในช่วงที่สานไปนะคะ ก็อย่าลืมล็อกเส้นด้านข้างไว้นะคะ กันเส้นหลุดนะคะ วิธีล็อกเส้นนะคะ ก็ให้ล็อก ทั้งเส้นด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะคะ อาจจะล็อกเป็นช่วงๆหรืออาจจะล็อก ถี่ๆก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดนะคะ เมื่อครบทั้ง 16 เส้นแล้วนะคะ ก็ให้ล็อกเส้นด้านข้างทั้งสองด้านนะคะ แล้วก็ล็อกเส้นด้านบนด้วยนะคะ จากนั้นก็ใช้ตัวหนีบหนีบมุมทั้งสองมุมเลยค่ะ จากนั้นก็จะได้แผงแบบนี้นะคะ ก็ให้หมุนแผงมาทางด้านขวามือนะคะ จากนั้นก็พลิกกลับขึ้นมาค่ะ แล้วก็นับจากเส้นขวามือนะคะ มาทางด้านซ้ายมือจำนวน 16 เส้นค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทำมุมแรกกันนะคะ เราก็ ให้นำเส้น ที่ 16 นะคะ เส้นสุดท้าย บิดสานมาทางด้านซ้ายมือเลยค่ะ จากนั้นก็ให้สานเส้นต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนครบทั้งหมด 16 เส้นนะคะ ระหว่างที่สานนะคะ ก็ให้ดึงไปด้วยนะคะ แล้วก็นำตัวหนีบมาช่วยหนีบไว้กันเส้นหลุดด้วยนะคะ เมื่อสานครบทั้ง 16 เส้นแล้วนะคะ ก็ให้ล็อกเส้นด้านบนแล้วก็เส้นด้านข้างไว้เหมือนเดิมนะคะ ตอนนี้ก็ได้1มุมแล้วนะคะ ก่อนที่เราจะทำมุมที่2นะคะ ก็ให้ดึงเส้นให้ชิดติดกันนะคะ ก่อนที่จะเริ่มมุมที่2นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ให้สานมาทางด้านซ้ายมือนะคะ สานไปเรื่อยๆจนครบ 16 เส้นนะคะ ช่วงที่สานไปก็ให้สานไปดึกไปนะคะ ให้เส้นชิดกันนะคะ พอสานไปได้สักระยะหนึ่งแล้วก็ พับคัดเส้นไว้ค่ะ เป็นช่วงๆนะคะ ตอนนี้ก็ได้2มุมแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาขึ้นมุมที่3นะคะ ก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ สำหรับผู้ที่สนใจตะกร้าสำเร็จรูปนะคะ ทางช่องของเราก็มีจำหน่ายนะคะ ในราคาทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งนะคะ สามารถ สั่งแบบสั่งสีสั่งลายได้นะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ LINE ID นะคะ จะใส่ไว้ให้ที่ช่อง description ด้านล่างนะคะ ตอนนี้ก็ทำครบทั้ง3มุมแล้วนะคะ ต่อไปเป็นมุมที่4นะคะ มุมที่4นี้เราจะสอด เก็บเส้นไปตามช่องเลยค่ะ โดยการ บิดไปทางซ้ายเลยนะคะ สอดเส้นไปทางซ้ายให้ ทำมุม เป็นมุมที่4ด้วยเลย แล้วก็ ประกบตัวปอกแก้วนี้เข้าหากันเลยนะคะ ตามคลิปเลยค่ะ เราก็จะสอดไปสักประมาณช่องหรือ2ช่องนะคะ พอเป็นมุมแรกแล้วนะคะ เราก็สอดเส้นต่อไปตามช่องได้เลยค่ะ เมื่อประกบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็ จะสอดเส้นที่เหลือนะคะ ไปตามช่องเลยค่ะ สอดไปให้ครบทุกเส้นเลยนะคะ เมื่อสอด เส้นที่เหลือไปจนครบแล้วนะคะ เราก็ตัดเส้นส่วนเกินออกนะคะ จากนั้นก็สอดเก็บตามช่องได้เลยค่ะ พอเก็บ เส้นรอบ ปอกแก้วเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาดึงเส้น ด้านบนนะคะ จากนั้นก็จะมาบีบก้นตะกร้านะคะ ทั้ง4ด้านเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาเก็บ เส้นที่ขอบปากนะคะ โดยการพับลงมาตามช่องเลยค่ะ ให้พับเส้นเว้นเส้นนะคะ ไปจนรอบเลยค่ะ พอ เราพับเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บเส้นที่เหลือนะคะ สอดไปตามช่องแบบนี้เหมือนกันนะคะ แต่สอดแค่ครึ่งเดียวให้เป็นห่วงนะคะ อันนี้ก็สอดไปจนรอบขอบปากเหมือนกันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะนำเส้นปิดขอบปากนะคะ มาสอดไปตามห่วงเลยค่ะ สอดไปจนรอบขอบปากเลยนะคะ พอมาบรรจบกันแล้วนะคะ เราก็ ดึงเส้นที่เป็นห่วงนะคะ ดึงลงมาปิดขอบปากเลยค่ะ ดึงจนรอบเลยนะคะ จากนั้นเราก็ เก็บเส้น ขอบปากนะคะ ไปตามช่องเลยค่ะ เส้นที่เหลือนะคะ จากนั้นก็มาเก็บเส้นที่ตัวตะกร้านะคะ สอดไปตามช่องเหมือนกันค่ะ ส่วนเกินตัดทิ้งแล้วก็เก็บตามช่องเลยนะคะ จากนั้นก็มาเก็บเส้นด้านในนะคะ วิธีเก็บก็เก็บเหมือนกันเลยค่ะ เก็บเส้นที่เหลือ เส้นส่วนเกินก็ตัดทิ้งได้เลยค่ะ ก็ได้มาแล้วนะคะ ตัวปลอกแก้ว ต่อไปเราก็จะมาใส่หูหิ้วนะคะ สำหรับหูหิ้วนะคะ ก็ให้ตัดสายยางนะคะ ขนาด 10 มิล มีความยาวขนาด 30 เซนติเมตรนะคะ 1 เส้น แล้วก็เตรียมเส้นพลาสติกนะคะ ยาว 60 เซนติเมตรอีก 1 เส้นนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ให้นำเส้นพลาสติกที่เตรียมไว้มาตัดผ่าครึ่งนะคะ เมื่อตัดแล้วนะคะ เราก็จะนำเส้นพลาสติกที่ตัดไว้ทั้งสองเส้นนะคะ สอดเข้าไปในสายยางที่เตรียมไว้เลยค่ะ แล้วก็ดูเส้นปลายสายให้มีขนาดเท่ากันนะคะ จากนั้นก็ให้สอดเส้นไปตามช่องที่ขอบปากเลยค่ะ สอดมาประมาณ2ช่องนะคะ ให้สอดเหมือนกันทั้งสองด้านเลยค่ะ จากนั้นนะคะ ก็ให้ล็อกเส้นทั้งสองเส้นนะคะ เข้ากับตัวปลอกแก้วเลยนะคะ วิธีล็อกก็ตามคลิปเลยนะคะ อีกด้านก็ล็อกเหมือนกันเลยนะคะ ทำเหมือนกันทั้งสองด้านเลยค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ปอกแก้ว เยตินะคะ สำหรับปอกแก้วนี้นะคะ สามารถใส่แก้วเยติขนาดมาตรฐานก็ได้ หรือจะใส่ แก้ว 22 ออนซ์ธรรมดาก็ได้ ใส่ขวดน้ำก็ได้ หรือว่าจะเอาไปใส่ แปรงสีฟันใส่ของจุกจิกได้นะคะ สามารถพกพาไปได้ทุกที่นะคะ ก็ขอบคุณ ทุกการรับชมนะคะ แล้วก็ ทุกผู้ติดตามใหม่แล้วก็ผู้ติดตามเก่าด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ แล้วก็สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ ลา ไปพร้อมกับรีวิวนะคะ สวัสดีค่ะ